สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกันในช่วงแรกของมื้อวันที่ สิบเก้า เดือนตุลาคมนะคะ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดภาพพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะ มาติดตามรับชมรับฟังแนวทางจากปู่บ่มีวัดนะคะ ปู่ละว่าปู่สิปล่อยก่อนที่ปู่สิออกเดินธุดงค์ ปู่แล้วสิเดินธุดงค์มื้ออื่นนะคะ วันที่ ยี่สิบ นะคะ พี่น้องคะเอาแนวทางของปู่บ่มีวัดนะคะสิได้มาเป็นตัวใดสำหรับคลิปนี้พี่น้องคะมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ปู่คะกราบนมัสการค่ะ
อ่ะ ก่อนอื่นก็ ปู่บ่มีวัดก็ขอเจริญพรแล้วก็เจริญธรรม อ่ะกับ แอดมินแล้วก็ เอฟ ซี ที่ได้ติดตามเบิ่งช่องเบิ่งแล้วรวย Channel เบิ่งแล้วรวยสี่ห้าหก อ่าทุกช่องนั่นแหละแต่ปู่ก็บ่มีวัดก็ ให้กำลังใจ ญาติโยม สู่คู่สู่คนแหละที่ติดตามปู่บ่มีวัดแต่ว่าก่อนอื่นที่ อ่าปู่สิได้เล่านิมิต มาใหม่อีกนิมิตนี่นิมิตดีงามแฮง
ค่ะ
ก็อยากพา อ่า แอดมินแล้วก็ เอฟ ซี และสวดมนต์กับปู่แน่ก่อน
ค่ะ
ปู่ปู่ถนัดพาสวดมนต์นำ
ค่ะ
อ่าเอาซ่าๆสวดกับปู่แน่เนาะ
ค่ะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อันนี้คือ การกล่าวคำนอบน้อมต่อพระพุทธเจ้า ปัจจุบันในยุคเฮา บัดนี้ต่อไปเฮาสิกล่าวคำบูชาของพระพุทธเจ้าที่ ผ่านมาในยุคอ่าพระ ไอ้เขาเขาเอิ้นว่าภัทรกัปนี้
ค่ะ
คือหาพระองค์ เออเดี๋ยวบอกไปมันก็บ่เข้าใจเนาะหมู่เฮาก็บ่เข้าใจเนาะ
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวค่อยๆเว้าเดี๋ยวเดี๋ยวสิค่อยฮู้ไปเรื่อยๆนะอยู่กับปู่บ่มีวัดเนี่ยเดี๋ยวสิฮู้ไปเรื่อยๆอ่ะนะโมพุทธัสสะ
นะโมพุทธัสสะ
มาอาอุ
มาอาอุ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
อ่านั่นแหละนะโมพุทธายะนั่นเขาเอิ้นว่า คำกล่าวบูชาพระพุทธเจ้าหาพระองค์ เฮาอยู่ในยุคองค์ที่สี่ ก็ยังมีพระอริยเมตไตรอีกสิมันตรัสรู้ในพระกัปนี่กับกับของเฮาในโลกปัจจุบันนะ
ค่ะ ค่ะ
พอลูกเฮามันมีความเดือดร้อนหลายมีหยังหลายนะแต่บ่อยากเว้าธรรมะดอกเดี๋ยวสิว่าปู่ก็เว้ายาวหลายบ่อยากเว้าธรรมะแต่ว่าพระสวดมนต์ก็แค่นี้ก็พอแล้ว
ค่ะ
อ่าเอาบัดนี้พระสวดมนต์แล้วเมื่อกี้บัดนี้เดี๋ยวคาถาโชคลาภอีกได้ยังอีกได้อย่าเผาอย่าเผาฟังเถาะไอ้โชคลาภง่ายๆเอาโชคลาภเด้อบัดนี้เด้อของอ่าครูบาอาจารย์ที่เพิ่นมอบให้มาก่อนสิให้โชคลาภต้องสวดนำกันก่อนสิได้สามตัว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะโมพุทธัสสะ
นะโมพุทธัสสะ
มะอาอุ
มะอะอุ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
นะโมวิมุตตานัง
นะโมวิมุตตานัง
นะโมวิมุตติยา
นะโมวิมุตติยา
วิระทาโย
วิระทาโย
วิระโคนายัง
วิระโคนายัง
วิระหิงสา
วิระหิงสา
วิระทาสี
วิระทาสี
วิระทาสา
วิระทาสา
วิระอิทิโย
วิระอิทธิโย
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
เอหิมะมะ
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 เอหิมานิมา
เอหิมานิมา
ลาภะลาภะ
ลาภะลาภะ
จงมาหาข้าพเจ้า
จงมาหาข้าพเจ้า
เพียง
เพียง
เป่าใส่มือเจ้าของนะเดี๋ยวจะมีเงินเข้ามาอยู่ดอกในบัญชีเฮาน่ะบ่ยาก
ค่ะ ค่ะ
เออเอาอ่ะปู่มื้อนี้ก็ได้ถ่ายทอดวีซ่าแล้วก็ตลอดทั้งหยังนะสิได้เดินทางมื้อเช้า
<laughs> ค่ะ
ก็อยากสิมาเล่าอ่านิมิตปู่ก็บ่มีหยังหลายใดก็ยังอยู่คือเก่ายังเห็นโตคือเก่าบ่ได้นิมิตดอกคืออีหลีออกอีหลีเพิ่นว่าเพิ่นมากระซิบในหูอะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เพิ่นว่าให้เปลี่ยนข้างหน้าหน่อยนึง
ค่ะ
เป็นสี่แปดเจ็ด
สี่แปดเจ็ดค่ะ
อ่าสองศูนย์
สองศูนย์ค่ะ
อ่าคือเก้ามือเดินทางของปู่วันที่ยี่สิบอ่า
ค่ะ ค่ะ
ก็บ่มีหยังหลายซ้ำนี่อ่ะย้ำเบิ่ง
สี่แปดเจ็ดกับสองศูนย์ค่ะปู่คะ
อ่าขอเป็นอ่าเจ็ดแปดสี่เบิ่ง
เจ็ดแปดสี่
อืมโอเคปู่ว่าจังไดก็ต้องออกเพราะว่าปู่เดินทาง
ค่ะ
เออ ปู่ก็บ่มีหยังหลายอ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวอ่ะสุดท้ายนี่ก็ปู่ก็ได้แต่งกลอนไว้อันนึงเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวสิว่าว่าเอ้าปู่ให้คลิปลงแต่ละคลิปเคยมีแต่ก่อนอ่ะก่อนนี่สิบ่ให้อีกได้บ่คลิปนี้ก็ได้เนาะ
ค่ะ
อ้าวให้คลิปคลิปนี่ก็เป็นคลิปที่ให้กำลังใจเด้อ เอฟ ซี ที่ติดตามปู่บ่มีวัดทั้งแอดมินนำ
ค่ะ
อ่าถึงปู่บ่ได้จบเปรียญเก้าเปรียญสี่เราก็สู้ แต่ก็รู้ในสติไม่หวั่นไหว คือหัวใจที่คิดผิด ให้ไปใส ถ้าจะลองกฎหมายประเทศไทย นักเรียนทำโทตรีเอก ก็คงไม่เป็นไร แต่จะทำใจเรียนโลกอย่าโศกเลยเนาะ
ค่ะ <laughs>
โอ้ได้อยู่บ่ก่อนเนาะคิดเอาอีกเลย
ค่ะ ค่ะ
เออเอาบ่เป็นหยังดอกก็ก็สร้างเถาะอ่ะส่ำนี้เนาะอ่ะฉะนั้นก็อวยพรอวยชัยให้คุณโยมที่ได้เบิ่งคลิปนี้ก็ให้กำลังใจสู่ผู้สู่ท่านอ่ามีกำลังกายกำลังใจแล้วก็มีโชคมีชัยอ่าก็สุขภาพพลามัยแข็งแรงเนาะ
ค่ะ
อ่าอย่าเจ็บอย่าจนสู่ผู้สู่คน อายุวัณโณสุขังพลัง
สาธุค่ะ กราบนมัสการค่ะ สาธุค่ะ ขอบคุณค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะแนวทางจากปู่บ่มีวัดนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้นะคะ มี สี่ แปด เจ็ด เจ็ด แปด สี่ แล้วก็สองศูนย์นะคะ พี่น้องคะสองศูนย์นี่เป็นมื้อที่ปู่เราสิอ่าออกธุดงค์นะคะ ปู่เราสิไปธุดงค์นะคะ หลังจากที่ออกพรรษาแล้วนะคะ ปู่เราก็สิธุดงค์เด้อพี่น้องเด้อเอาเดี๋ยวจังไดปู่เราก็สิส่งข่าวมาอีกเทื่อนึงนะคะ อันปู่ว่าตอนช่วงที่ปู่ธุดงค์นี่บ่ต้องโทรไปรบกวนปู่เด้อว่าซั่นแล้วว่าเดี๋ยวเราสิติดต่อกลับขึ้นมาเองนะคะ พี่น้องคะ สี่ แปด เจ็ด เจ็ด แปด สี่ แล้วก็สองศูนย์นะคะ พี่น้องคะแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องแคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางจากปู่บ่มีวัดนะคะอ่าจังใดกะอย่าลืมนะคะนำไปพิจารณาเบิ่งพี่น้องคะถ้ามักถ้าชอบแนวทางของปู่บ่มีวัดสุดนี้ค่ะอ่าอย่าลืมค่ะหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมนะคะผู้ละใบสองใบห้าเทียมีโชคไปนำกันเนาะพี่น้องเนาะทางช่องก็นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางนะคะ พี่น้องคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนค่ะสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะ และก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณสำหรับข้อมูลแนวทางในคลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณขอบคุณแนวทางจากปู่บ่มีวัดค่ะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอนในคลิปหน้านะคะ พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ